สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็ ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพร อ่า ห่างหายไปตั้งนานเหมือนกันครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ ต้องทำนาครับ ช่วงนี้ทำนากันนะครับ วันนี้ ผม จะไม่พูดเรื่องสมุนไพรนะครับ แต่ จะให้ไปดูพิธี ดำนาของชาวบ้านที่นี่นะครับ ว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็ก่อนที่จะ ก่อนที่เขา จะดำนาเนี่ย เขามีพิธีกรรมยังไงนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็นาที่เนี่ยก็จะเป็น นาแบบ ขั้นบันไดนะครับ นาล็อกเล็กๆนะครับ ครับ เมื่อก่อนเนี่ยใช้คนขุดนะครับ ตรงนี้ใช้คนขุด แล้วก็ วิธีไถพรวนเนี่ยใช้รถ รถไถเดินตามนะครับ ไถพรวนนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่ ต้องดำนาครับ แล้วก็ผมจะให้ไปดูว่า ก่อนที่เขาจะดำนาเนี่ยเขามี เขาต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีพิธีกรรมอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ลักษณะนาที่นี่นะครับ สำหรับนานะครับ ที่นาเนี่ยเขาจะทำกระต๊อบไว้นะครับ ไว้หลบฝนนะครับ เป็นกระต๊อบเล็กๆนะครับทำง่ายๆนะครับ โดย เป็น ฝ้าไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ลุงเจ๊จอนะครับ ลุงเจ๊จอกำลังเตรียม
กำลังเตรียมทีน
ทำพิธีนะครับ ไอ้คาร์บอนอะไรจะอะไร
เพื่อปลูกข้าวตะเละ
อันนี้เป็น
ตะเละตะเละตะเละ
ตะแหล่หรือว่า ตะแหลวครับนะครับ
ที่จะจะปลูกข้าวเนี่ยเขาเจ็ดต้นน่ะเจ็ดต้นเนี่ยเพื่อจะใช้ในสี่ต้นน่ะ
อ๋อ
สี่เหลี่ยมยี่น่ะ
ครับเขาบอกว่า
เออเพื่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 อจะใจแบบนี้น่ะเนี่ย มันจะอยู่ยี่อีเนาะ
ครับ
ยี่มาสี่ต้นน่ะ
อืม
ทีนตะก่อพวกกลางกูเดิน
อืมครับ ถ้า เขาบอกว่าถ้าปลูก อ่า ตรงที่จะดำนานะครับ เราต้องปลูกลงไปต้นกล้าเนี่ย
อืม
เจ็ดต้นนะ
แล้ว
เจ็ดต้นเขาจะทำ
ตะเละ
ทาตะแหล่ครับ
ตะเละ
เรียกว่าตะแหล่ ตะแหล่แบบนี้ก็เจ็ดอันนะครับ อ่า นี่คือพิธี
เราจะทำแบบนี้
ดั้งเดิมนะครับ
ครับ
แกก็จะเตรียมของนะครับสำหรับทำพิธีกรรมนะครับ
เดี๋ยวที่ท่านเนี่ยก็ก็ร้อนเริ่มบัดบัดแค่นี้เริ่มไปเนี่ย
อืม
ดูเจ๊จอนี่ละ
ครับ
เขาอือบอกหูแล้วนี่เจ๊จอจะบอกฮือเจ๊จอจับได้อยู่
ครับ
นี่บางคนเนี่ยเปะบ่ได้นะนี่นะแต่เลยนี่นะ
ตอนนี้ลุงเจ๊จอกำลังเตรียม ที่ จะทำเป็นที่ เลี้ยงเจ้าที่นะครับ ก็มีสองอันนะครับมี มีอันนนอันนนเป็นเลี้ยงเจ้าที่นะครับ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นที่ จุดที่ ดำนาครับจุดที่ปลูกข้าว ลง เจ็ดต้นแรกนะครับนาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันมีพิธียังไง ที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เขากำลังเตรียม เป็นเสาครับเสาทำ เป็นเจ้าที่ครับ ที่ เสาสี่ต้นครับ
อ๋อนี่มันอะไรมั้ง มดาเฟียอันละแต่มันนี่ มาใจ เล่นถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ก็ดีมั้ย ก็มามาอ๋อ อ๋อ ก็นะข้าวบัลเล็แกบัลเล็ปาราบาฟูตะไค
อันนี้กำลังเตรียม
อาบดตะเลเมนี่ ก็ประมาณนกเลมันนกประมาณ
เตรียม
ตะเลจิ
พิธีตรงจุดที่จะ นำ ปลูกข้าวนะครับ
ภูเขา เลี่ยมผีผีผีนา ผีนา
อีกครับว่าก็แล้วแต่ลือนะ
เออแต่ลืออยู่
ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงเจ้าที่นะครับ แต่สี่ต้นนี้ สี่ต้นนี้คือที่ต้อง เอาเข้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดก้านะครับลงไปปลูกก่อนนะครับ
พี่โลหะเนี่ยมันนี่ก็มาแล้วเนี่ยไปบ้านเนี่ยก็เห็นแล้วงู ลีลีสอนจัง เออซากระจาซากระจาซากระจาเมตุปีจะเมตุโลจะพักคำจะพักคันว่าจะเลตุจะเลก็จะเลตุจะเลก็จะตัดจะตักว่าจะ
ตอนนี้ก็เริ่ม ทำพิธีแล้วนะครับ
จะกอก็จะมันชาตินี้เนี่ยจะหลัวปีเตจะหลัวปีนาเออรอจะจุลรอจะพอโครอจะทุปีรอจะชอบปีรอฮิกยารอกว่ากยาเออกว่าจะพกว่าจะมากว่าจะพกว่าจะดีเออรอท้อกันรอมากันท้อจะพูดหมุนท้อจะพูดพอท้อจะผูท้อจะเจ๊น้ำบาอีบากว่าจะฉีกกว่าจะนักกว่าจะตัดกว่าจะตัดกว่าจะพกกว่าจะดี
ก็จะ กล่าวถึงเจ้าป่าเจ้าเขานะครับว่าช่วยดูแลนา
เออกว่าจะแลกว่าจะกี้กว่าจะไม่แบบปีกว่าจะที่บาจอบไม่แบบปีตาตัวกว่าอยากที่บาจอตาตัวแค่ยาบาตาตัวแต่ตากว่าจะที่ก็จะกองก็จะเออ เออตาที่มาแก้กันได้ก็ตากุมาแก้ปุตาพอเออซา
ทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติหมดนะครับ
ทุกพายาบาทุกพาเนี่ย
สามารถผุแล้วก็พัง
มาแล้ว
ย่อยสลายไปได้นะครับ
เออดี ดีรอ
ก็การก็จะเกียก
เออรอพี่นะนะแล้วปูกันแล้วหลอกว่าแล้วตับแล้วยาตะเกตาที่ยาตะเก
อะไรเนาะ
อืมน้ำบาลอทน้ำบาลมาลอจะถุตุลอจะชอสิลอ อืมน้ำบาลยาน้ำบาก่อยาน้ำบายาน้ำบามา ยาเกแล้ว หลอกว่ามาดอก ใช่ปัญญาปัญญา เขาปีอ่ะฮะ
个是了，个是了。
หมดปีเลย
你话没钱的啦？呃，也把我求了妹妹，人家搞不好了，这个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 。
นี่แหละพอพอแล้ว มาเลย เก 啊，我伢得得伊拉那得去了，伊拉开的，嗯，快快来，哎，啥的？
哦，弄我嘞。
เราพอก็ไม่เลยเนี่ย เราคือเนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็ต้นกล้า กัดเข้านะครับ ถอนมานะครับ ตอนนี้ เริ่มมากันที่ นาแล้วครับ ชาวบ้านที่มาช่วยลุงเจ๊จอนะครับ วันนี้ ก็ เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับ เดี๋ยว ทานข้าวเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมีการ ดำนานะครับครับ ที่มาเยอะแบบนี้ก็ เรียกว่าเอามือนะครับ หรือว่าเอาแรงกันนะครับที่นี่นะครับ
มาบัดบัดมาพี่เลย
ปลูกข้าวนี้ดำนาเนี่ยเขาจะเดินหน้านะครับ ไม่ได้ถอยหลังนะครับ เพราะว่าถ้าถอยหลังเนี่ยเขา เขาว่าจะโดน ปลูกแล้วจะโดนรอยเท้าที่เหยียบอยู่นะครับ ก็เลยเดินหน้า ไปดูเขาปลูกเดินกันยังไงนะครับ
ว่า ด มากวัดีมัดตาเลก็สักวันลอนี่มีจันมันเนาะ ก็ตือสุญญาปาด มันมาเกพุลีเมกยาบาก็เลยจะพูกันเนี่ยมันนอตเนี่ยมาวิดีโอกันเนี่ยกว่าแกมุจิมอแกตะเลปลอุดิ อะตัวไม่ได้เนี่ยลกว่าก็เลยตะคาปูเนาะอีกามันนอพอกาดเนาะแม่เออเนี่ยเนี่ยโอชุมาแกมตะกุมาเตโอแค่เลยกชิเนาะเดนั่นละจ้าก็ดูก็
อืม ครับ